ับพีเนาะตามกันมามนิกาเนา,ก,ากับขี่รถออกมาหน้าป่าเนาะขี่รถออกมาช,ชวนกันไปตึงแฮซอยเวียลุงเพิ่นเอ,อิญเนี่ยงานดองลุง พี่น้องไยทางไปอยากดีไปไหนพี่น้องเปขึ้นตกพี่น้องเลย ทางพอดีปันไดพี่น้องเอ้ยสีห่อเทียงไะไแหละพี่น้องเลยยังยังลองิ่งดูแต่แต่ว่ามันบุเล็กได็กหักจะลงไปเลยพียงแงวเลย มาลองน้องลงน้องติงแหนแิงแหนเอาปลามาหนี่มันไม่ปลาอย่างก่อนในน้องเราหนี่งปลาปลาเกตเล็บอ่าปลาปลาปลาเกตเล็บน้งน้องเอาปลามานี่ เป็นอยู่เป็นอยู่ไปเลยเนาะอล้วเนละ่อยลายกับนอเลยแม่มันต้องใส่พอดีนะจานนเออใส่พอดีมันแม่ลายมันกับโบนายต้องคนก็ได้นะ ทึ่งเฮ่ทึ่งมองว่ะด้วยด้วยเฮ้ยเนีย À, thôi. <laughs> <laughs> Đức vít vào vô vít đi lẽ. <laughs>